สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อวันนี้ไทยอุดรพาเลาะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะ เข้า ทางด้านใน ของ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่
นะครับ
ก่อนเข้าไปต้องคืนบัตรคิวนะ FC ทุกท่านเด้อ
ขึ้นบัตรคิว
นี่ต้องเอาบัตรคิวคืนก่อนนี่ปึ๊บ
เดี๋ยว ขึ้นบัตรคิวบ่
ครับผม
ปึ๊บบัตรคิวเจ้าอยู่ในกระเป๋า
นี่เราขึ้นบัตรคิวแล้วเด้อ
นี่
ยูยี่แล้ว
ไป
จับดูยี่ใส่ไปอุ้ยลืมดูเลขอ่ะ
ไปกันเลย ครับ
เดี๋ยว
ดู
ดู
แมน
โอ้มันหายไปแล้ว
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาใน พื้นที่ เกาะคำชะโนดแล้วเด้อตรงนี้เราข้ามสะพานมาอยู่ เป็นอะไรที่ รู้สึกว่า ขนลุกไหม อันนี้ก็ต้องรอพี่นัทก่อนแป๊บพี่นัทกำลังมา ไปกันเลย วันนี้ผู้คนเยอะมากครับเยอะ นู่นอยู่บนต้นไม้นู่น
อะไร
เห็นไหมนู่น
อะไร อะไรอ่ะ
เห็นไหมเพื่อนนอนสบายอยู่นู่น
โอ้โห น่ากลัว FC ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
เพื่อนกำลังสบาย
ไหนล่ะ เพื่อนอยู่ตรงไหน
อันนี้คือรอยต่อ เชื่อมสะพานเด้อ
ไหน พูดอยู่นั่น
นู่น พุ่นอ่ะ
ไหนล่ะ
เห็นไหม
มองไม่เห็นเนี่ยสีเดียวกับต้นไม้เลยนะพี่เห็นไหม พี่เพชรตาดี
ไป
เหนื่อยไหมสาวน้อยเหนื่อยไหม
กันเลย โอ้บรรยากาศร่มเย็นครับลื่นมาก เขาบอก เป็นอะไรที่ต่างจากข้างนอกข้างนอกรู้สึกว่าจะอบอ้าวแต่เข้ามาข้างในรู้สึกว่าเย็น ร่มรื่น สัมผัสได้ถึงบรรยากาศเลย
อันเดียวกันเนี่ยเหรอ
นู่น FC ทุกท่านดูเด้อ อันนี้เราแค่อยู่ตรงปากทางยังไม่เข้าเด้อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในแต่รู้สึกว่าจะเย็น
โอ้เย็นมาก
เย็นเย็นเย็นข้างนอกนี่อากาศจะร้อนแต่เข้ามาข้างในนี่จะเย็น
อันนี้คือต้นคำชะโนดเนาะ
อันนี้คือต้นชะโนด
ต้นชะโนด
นี่มีที่นี่ที่เดียว ที่คำชะโนด
แม่จะถ่าย รายละเอียดตอนออกมา เพราะตอนนี้ ขบหัวตายเลย
อือหือ
อ่ะแม่ขึ้นดีๆด้วย Yeah, you guys can come around. นี่ดูต้นชะโนดที่เต็มๆนะ FC เนาะสูงมากได้เนาะ
สูงสูงสูง
เดี๋ยวเรา มาถ่ายตอนออก นี่ตอนเข้า เราจะถ่ายรายละเอียดตอนเข้าให้นะคะ FC เนาะ ถ้าต้นล้มมัน
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ใช่ต้นล้มข้างหน้านี่เขาก็ไม่ตัดทิ้งนะคะ
ไม่ตัดไม่ตัด
เขาก็คาดเอาไว้
นี่เพิ่นไม่ได้ล้ม เพิ่นค้ำไว้อยู่
แม่ โอ้นี่ใช่ต้นนี้ ต้นที่นอนนี่ นี่ต้นเพื่อนยางไง ต้นที่
จะขอแนะนำอีกครั้งนะครับเมื่อท่านยืนได้
โอ้โห บรรยากาศเย็นมาก โอเค